แฉกลโกง พวกร้านขายเครื่องไอศครีมซอฟท์เสิร์ฟเลวๆคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสัญญาทาสในการซื้อขายเครื่องทำไอศครีมซอฟท์เสิร์ฟกันครับ ตอนนี้มีพ่อค้าหัวใสที่นำเข้าเครื่องไอศครีมซอฟท์เสิร์ฟจากจีนมาขาย ไม่ได้เป็นคนที่มีองค์ความรู้ ไม่ได้เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องไอศครีมเลยด้วยซ้ำเป็นแค่คนที่ซื้อเครื่องมาแล้วก็ขายไป แต่มาตั้งตัวเองเป็นอาจารย์เป็น expert ทำเป็นให้ความรู้กับผู้ประกอบการ แล้วก็สร้างภาพตัวเองว่าขายดีว่ายิ่งใหญ่ว่า firm ดีทั้งๆที่มันไม่จริงเลย พอเสร็จแล้วเขาก็ตั้งกฎเกณฑ์แปลกๆ สร้างสัญญาทาสขึ้นมาบีบบังคับพวกคุณเขาบอกว่าถ้าคุณซื้อเครื่องไอศครีมจากร้านเขาแล้ว คุณจะต้องใช้ผงไอศครีมของเขาไปตลอดชีวิต คุณไม่สามารถเปลี่ยนได้ เขาขู่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้ผงไอศครีมของเขา แล้วเครื่องมันมีปัญหาขึ้นมา เขาจะไม่ไปซ่อมให้พวกคุณ คุณจ่ายเงินไปแล้ว คุณซื้อเครื่องขาดมาแล้ว เขาก็ได้กำไรของเขาไปแล้วทำไมเขาถึงมาบังคับคุณได้ทำไมเขาถึงมาตั้งกฎเกณฑ์แปลกๆได้ พวกคุณอาจจะต้องทนใช้สินค้าที่มีคุณภาพต่ำ คุณภาพแย่ๆ แต่ราคาสูงไปตลอดชีวิตเลยเหรอ ถ้าสินค้าของเขามันดีจริงทำไมเขาถึงจะต้องตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาบังคับคุณล่ะ แสดงว่าสินค้าของเขาน่ะมันไม่สามารถขายออกไปได้ ถ้าเกิดว่าไม่บังคับพวกคุณที่เขาหลอกมาซื้อเครื่องตั้งแต่แรกแล้วไง เขาเอาเปรียบคุณตั้งแต่ที่หลอกพวกคุณมาซื้อเครื่องแล้ว นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องถามก่อนทำการซื้อเครื่องไอศครีมซอฟท์เสิร์ฟทุกครั้ง อย่างแรกเลยก็คือ คุณต้องถามว่าเครื่องนี้มีรับประกันไหม ถ้ามีรับประกันนานเท่าไหร่ แล้วการรับประกันเนี่ยมันครอบคลุมทั้งเครื่องไหม ไม่ใช่ว่ารับประกันแค่อุปกรณ์บางตัว แล้วถ้าเกิดว่าอุปกรณ์บางตัวในเครื่องมันเสียเนี่ยเขาจะมาเปลี่ยนให้ใหม่เลยไหม อย่างที่สองเลยก็คือ การซ่อมเนี่ยเขามาซ่อมถึงบ้านคุณเลยไหม มาซ่อมถึงร้านคุณเลยไหม ไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยจะต้องลำบากยกเครื่องไปหาเขาเอง อย่างที่สามเลยก็คือ ในการซ่อมแต่ละครั้ง คุณจะต้องเสียเงินค่าซ่อมด้วยไหม อย่างที่สี่เลยก็คือ ก่อนที่คุณจะทำการซื้อเครื่องทุกครั้ง คุณจะต้องเข้าไปดูรีวิวของร้านนั้นๆ ตามเว็บไซต์ ตาม Facebook หรือตามพันทิปกระทู้ต่างๆก่อนว่าร้านนี้มันดีไหม แล้วก็ร้านนี้มันมีความรับผิดชอบไหม อย่างที่ห้าเลยก็คือร้านพวกนี้เนี่ยมันมีสัญญาทาสบังคับไหมว่า ถ้าคุณซื้อเครื่องกับเขาไปแล้ว คุณจะต้องใช้ผงของเขาไปตลอดชีวิต ถ้าร้านไหนมีเนี่ยแสดงว่าร้านนั้นมันเป็นร้านที่ไร้จรรยาบรรณ ไม่มีความจริงใจ หลอกคุณตั้งแต่แรก ถ้าผงของเขาดีจริงทำไมเขาจะต้องบังคับคุณล่ะ แสดงว่าผงของเขามันขายไม่ออกไงถ้าไม่บังคับคุณ ร้านแบบนี้เนี่ยคุณไม่ควรไปซื้อเครื่องด้วยครับ สุดท้ายเนี่ยผมขอให้ทุกคนที่เข้ามาลงทุนใหม่ในวงการนี้ประสบความสำเร็จ และไม่โดนหลอกกันทุกคนเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูคลิปนี้ก็จะจบ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อคลิปหน้าเนี่ยผมจะได้นำสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับไอศครีมมาฝากอีกครับ หรือถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับไอศครีมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยครับ ผมจะนำมาตอบให้ ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ สวัสดีครับ